เทคนายฆ่าเราสี่คนนะ
ทีเบสสองตัว
อย่าสู้กลางเนาะอย่าสู้
แปดเอ
ทะลุ
ออกเอมาแล้วถอยก็ได้
ดูช็อตนะ
ไอ้ลองตัวสองตัวครับ
บีเงียบ
ไหนมีตัว
พิษหนึ่ง
อยู่พิษมันอยู่พิษอย่าเพิ่งสู้อย่าเพิ่งสู้
ซ้ายลุงขึ้นซ้ายขึ้นซ้ายระวังขึ้นซ้ายไหม
พิษหนึ่งนะ
ขึ้นซ้ายไหม
ได้ได้ครับไป
สามเอลอง
ไม่มีใช่ไหมช็อตไม่มีใช่ไหม
เฮียบอสซื้อเกาะ
เอไซส์
จับจับมาหน่อยเลย
ยาววิ่งยาวเลย
ใครมีครีมบ้าง
สองหนึ่ง
ไม่มีใครมี
ดูไซส์สอง
เอลองเงียบ
ใครยิงผมวะ ในเอรีบรีบฆ่า
แก้แก้แก้เร็ว
ทันทัน
ทันทันอย่ายิงนะอย่ายิง
ลุงจ้าบอย่านะลุงจ้าบ
แม่งผมเสียวใช่ไหม
ทุกคนไม่ได้เสี่ยวเลยนะเสี่ยวลุงจ้าบมือลั่น
ลุงจ้าบยิงนี่เลย